ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพ มันก็มา หาดอกโมปลาสอย หว่านแหปลาสอยเก่าคือดังแล้วครับพี่น้อง ช่วงนี้บ่ายโมง ขึ้นมาทั้งนเลาะแถวอำเภอบุญทริก สำหรับผมอยู่ หลายๆผู้หลายๆคนที่ติดตามมาหรือว่าเพิ่งเขามาเห็น ว่าพ่อใหญ่นี่อยู่เขื่อนไหนอยู่แม่น้ำหยัง หรือว่าอยู่บ้านไหนอำเภอไหนผมก็สิบอกในคลิปนี้ครับให้ละเอียดเลย ผมอยู่บ้านนู่นบากพี่น้อง อำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานี แม่น้ำก็คือ เขื่อนสิรินธรครับพี่น้องเขื่อนสิรินธรนี่สิอยู่อำเภอพิบูล พิบูลมังสาหารนะพี่น้องจังหวัดอุบล ขึ้นมาทั้งยอดน้ำหรือว่าต้นน้ำลำธารนั่น มันเป็นโดมเป็นสมัยก่อนเพิ่นเอิ้นโดมหน่อยพี่น้องโดมใหญ่นี่สิอยู่อำเภอเดชอุดม เพิ่นตันเป็นเขื่อน ชื่อว่าเขื่อนสิรินธรพี่น้อง ก็ยอดเขื่อนก็อยู่ที่อำเภอบุญทริก ก็ขึ้นไปทางหน้าจะรวยแต่ก็บ่ฮอดดอก ก็ ระยะที่ผมหานี่คืออยู่เขตอำเภอบุญทริก ผมหาอยู่แถวๆแต่อำเภอบุญทริกจักน้อยหนึ่ง บ่ถึงก็เหลืออีกบ่ไกลดอกพี่น้องประมาณบ่พอหลักกิโล จากนี้ขึ้นไปนี่บ่พอหลักกิโลก็ ฮอดอำเภอบุญทริก เพิ่นก็สิมีเขื่อนยางอยู่เทิงหันอีกผมหาอยู่ทางใต้เขื่อนยาง ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง ก็สิพาพี่พาน้องเฮาเลาะไปนี่ครับนี่ ช่วงนี้ปลาสิหมู่บ่ใหญ่พี่น้องแล้วก็บ่เข้าหมู่เป็นกลุ่มใหญ่ๆที่บ่เห็นเป็นหมู่ดำๆใหญ่ๆคือแต่เก่าแต่ก่อน แต่เดือนก่อนๆนั่นแม่นอยู่ ช่วงจากผมเป็นไข้มานี่ ก็มาลงหาอยู่ 2-3 มื้อ ก็รู้สึกว่าเมื่อยก็เลยหยุดไป ก็บาไป2 มื้อ 3 มื้อก็จังมาลง พอมีแห้งแหน่จักหน่อยก็ยังรู้สึกว่าเมื่อยก็ได้เศร้าไปอีกบัดนี้ก็ 2-3 มื้อมาก็รู้สึกว่ามีแห้งขึ้นมา ก็ต้องมาหานั่นล่ะพี่น้อง บ่หาก็บ่ได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ คือว่า เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัวหาเงินหาทองหาปูหาปลาหาแนวอยู่แนวกินของครอบครัวก็จำเป็นต้องหา ไปใดก็ต้องไป ครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องสภาพพี่น้องเฮาเลาะไปนี่ครับเห็นปลาบ่อน โตสองโตเนี่ยจักหน่อยแต่ว่าจะเป็นหมู่หรือว่าบ่เป็นหมู่เนี่ยก็บ่ฮู้เดี๋ยวผมก็สิว่าให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำกันครับในคลิปนี้ ก็เตรียมแหไว้ครับพี่น้องเพื่อเฮาเห็นหมู่ปลา เฮาเห็นปลาบ่อนอยู่ใกล้ๆเพราะว่าจับไว้ก็ว่านหมด นี่คือการเตรียมพร้อม ก็ขึ้นมานำกันสองลำพี่น้องลำหนึ่งเพิ่นก็ไล่มอง ผมก็เดือกหว่านแห แต่สิบ่ทัน หาเบิดมื้อเบิดเว็นหรอกครับพี่น้องมาช่วงบ่ายวันจักบาท2 บาทได้ปูได้ปลาแหน่เล็กๆน้อยๆ3 โล 4 โล ก็อวยกลับกับเมื่อ บ่ทันเต็มที่ปานใดครับ นี่ครับวิธีการสังเกตหมู่ปลาเราก็เห็นปลาบ่อนอยู่ข้างหน้านี่เราก็ค่อยๆพายเรือไป เพื่อมันบ่อน เห็น2-3 ตัวนี่ก็ถือว่าต้องเป็นหมู่นี่ครับบ่อนตัวหนึ่ง เข้าไปเบิ่ง ถ้าบ่อนนำจัก2-3 เทื่อ2-3 ตัวนี่เราก็หว่าน คือบางเทื่อบางที่เราก็หว่านโดดก็ได้ สังเกตเบิ่งปลานำครับคันบ่อนไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าปลาบ่ได้อยู่เป็นกลุ่มปลาลอยไปเรื่อยๆบ่อนไปเรื่อยๆเราก็อย่าเพิ่งหว่าน รอให้ปลาขึ้น หม้องเดียวกันบ่อนเดียวกันจัก2 ตัว 3 ตัว เราจั่งหว่าน อย่างน้อยๆก็ต้องมี3-4 ตัวขึ้นเมื่อหาเป็น2-3 โล นี่ครับสังเกตไปจั่งซี้แหล้วพี่น้อง วิธีเบิ่งหมู่ปลาสร้อย ลางเทื่อก็สิเห็นปลาลอยเป็นหมู่เป็นกลุ่มอยู่ดำๆ ลางคนก็จะมีหมาบมีหมาบมีหมาบมีลอย ลางเทื่อก็สิบ่อนซื่อ นี่ครับบ่อนอยู่แต่ว่า บริเวณนี้สิมีไม้มีเถอะมีขอนหลาย ก็บ่ทันหว่านครับ ขอนเนี่ยสิมีไม้บ่หรือจั่งใดก็บ่รู้ แต่ก็ต้องลองหว่านเบิ่งพี่น้อง ขึ้นอยู่ใกล้ๆกันสองตัว ลองเบิ่งครับบ่ลองบ่รู้ ครับจับมาก็ เตรียมหาหว่านเลย ครับผู้หนึ่งกำลังลงมาเพิ่นไล่มอง ปลาบ่เป็นหมู่พี่น้องถ้าปลาเป็นหมู่นี่ หว่านลงไปนี่ตำจุกๆโลด อันนี้ปลาบ่เป็นหมู่ แสดงว่าบ่อนแล่นหนีไปเลย มิดอีหลีพี่น้อง ถ้ามันต่ำไม่หลายเขาก็ต้องลง มันจะมีดอกทำบ่หลายตัว นี่ครับขึ้นมาแล้ว อ้าวพี่น้อง นี่อยู่ พอได้กินอยู่ นะครับ บ่อนสองตัว ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ก็ว่านไปเรื่อยๆ ไหนซ้ำนี่ก็เอาครับพี่น้อง บ่ขอหมูใหญ่ ก็คือช่วงหน้าหนาวช่วงนี้เขา หน้าร้อน ปลาก็สิบ่อยู่หมู่ใหญ่ ดีๆมีแห้งกับวันอยู่ประมาณจัก9 บาท10 บาทต่อมื้อหนึ่ง ก็สิได้5 โล6 โล หรือ9 โล10 โลแล้วแต่สุกแต่มัน นี่นะครับคือวิธีจอบหมูปลาสอย งานหมูปลาสอย เขาบ่เห็นหมูป่าเขาก็สังเกตมันบ่อน
ก็เอาทั้งรองก็เอาบ่
เท่าไหร่ก็เอาเอาคูแนว เป็นจังไดหมานบ่
บ่
เอา
มันหกหลายปลาแดนไล่บ่ไล่บ่แล มันบ่คือทั้งรุมเว้ย
สร้างว่า เฮ็ดจังไดบัดนี้ลงทุนบ่
ลงตัวมันบ่ออกปลา คิดกันหลายนะ
อยู่ทั้งรุมก็ว่าทั้งเทิงทั้งมาทั้งเทิงก็ว่าทั้งรุม
ปลามันมีหลายกว่าทั้งรุม แต่ว่ามันบ่แล
อ่า
ย้อนมันหก รู้จักอยู่
โอ้ย
ได้แน่ระบบเดียวนี่เต็มกระตุกอยู่บ่ได้
บ่ได้6-7 โล
ไล่มาตะวางไหนนี่
ไล่เลี้ยงขึ้นมาเนี่ยดอกหาดนี่ บ่ได้หรอกไล่ก็ได้บ่ได้ย้อนวานแหนี่
ฮะ
บ่ได้ย้อนวานแห
บ่
ไล่บ่ได้เด้
ไล่บ่ถึงนี่หว่าไล่บ่ถึง
ไล่อ่ะ
ฮะ
เออบ่ยัง
มันเป็นบ่หกนี่
บ่หกบ่ได้ดอก
มันหกนี่มันไล่บ่ออกไล่สามสี่หมัก เทื่อหนึ่งที่สมมติว่าบ้าว่ะ
<laughs> มาแล้วพี่น้องลอยขึ้นมาเลย เห็นลอยมาสองตัว อีสิเมเท่านี้บ่ โอ้น้ำตื้นๆพี่น้อง น้ำท่วมหัว มีปลาแน่อยู่ห่างบ่หลาย แต่จักโลจักไหลนี่ล่ะคือ เป็นหาดทราย หาดทรายน้ำตื้นๆพี่น้องเลย เอาง่ายอยู่ ติดตอนหมูไง หมูหน่อยๆ 2-3 โลนี่นะ ครับน้ำตื้นมันจะบ่ขึ้น มันจะบ่ขึ้นจอม บ่แดงขึ้นมามันซิ่งอยู่เผา อันนี้คือน้ำหน่อยพี่น้อง ช่วงเช้ามันก็ไล่มองเดี๋ยวจังสิสรุปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน ปลดปลาออกจากแหก่อน2 เส้นครึ่งเก้าศอก N25 พี่น้องลูกเบอร์2เอาลูกที่นักแน่จะน้อยตามธรรมดาแล้วคัน10 ศอกใส่ลูกเบอร์3ซื้อน้ำร้านขาย อุปกรณ์หาปลา หรืออุปกรณ์การประมง เดี๋ยวจะซื้อร้านรถตั้งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับบ้านบาทหนึ่งก็ได้ มาประมาณนี้ มาแห 2-3 โลพี่น้อง แล้วก็ปลาไหลมอง ปลาไหลมองก็สิประมาณ 6-7 โล นะครับก็สิได้ รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็สิทั้งปลามองปลาแหก็สิได้ไปละ วาง10 โล ครับพี่น้องเดี๋ยวก็สิ จอบบ้านอีกจัก โมงจักใด ก็คือสิกลับบ้าน ครับพี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็อยู่ดีมีแห้งแน่ละ พอไปพอมาแล้ว ใจเต็มร้อยก็บ่เต็มละ ไข่พวกเขาหลายเติบพี่น้อง เอาแห้งอกแห้งใจจากพี่จากน้องเฮา FC ผู้ที่ติดตามผู้ที่ติดตามใหม่ติดตามเก่า ก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่เป็นห่วงเป็นใยมาคอมเมนต์มา ให้กำลังใจ เฮ็ดคลิปตามภาษาผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะหาปูหาปลาหาอยู่หากิน ยังเป็นเสาหลักยังเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่ ลูกเต้าเพิ่นก็หานำบ่เป็นดอกเพิ่นก็เหตุการณ์เหตุงาน ครับพี่น้องก็บ่เว้าหลายยายห่างครับก็ในคลิปนี้ก็คือสิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อน เอาไว้อยู่ดีมีแห้งกว่านี้แล้วจังสิตั้งกล้อง วิธีการหาปูหาปลาให้พี่ให้น้องเฮา ได้เบิ่งนำกันช่วงนี้ก็ ยังบ่ทันปานใด ช่วงอากาศก็รู้สึกว่าร้อนแห้งแดดแห้ง ปลาก็บ่ค่อยขึ้น ต้องเลาะน้ำค้อนเลาะจนเมื่อยพุ่นน่ะพี่น้องจังพอจังเห็นบ่คือช่วงวังหน้าหนาวหันหน้าหนาวเห็นไว้ครับออก จากท่าเรือมาก็แม่นเห็นโลดช่วงนี้ก็ไปไกลแน่ น้ำค้อนก็ใช้เวลาอยู่เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงจังเห็นก็ได้ บ่ได้ตั้งกล้องถ้าตั้งกล้องมันก็ถ่ายใช้เวลาโดนกับ กล้องมันก็ร้อน พอมันร้อนแล้วมันก็ตัด กับพี่น้องเฮาก็อาจสิบ่ได้เบิ่งได้เห็น ก็เลยบ่ได้ตั้ง มื้อใดอากาศสีดีๆฟ้าหลายๆ ก็สิตั้งให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งกันตอน พายเรือหา หมู่ปลา ครับท้ายนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาจงอยู่ดีมีแห้งกันเบิดคู่หูคนครับขอกล่าวสวัสดีครับ